ได้เลย
ประชาชนแข่งทุกวันนี้อะ
ได้เลย
คืออะไรวะ คืออะไรวะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เฮ้ยอะส้มเหรอ บอลส้ม ไปแล้วลงเร็ว ไม่ต้องไปไม้ใครได้เล่นทุกคนใจเย็นแข่งทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็
ลงไปใครไม่ได้ลงลงไปก่อน
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะถือโทรศัพท์แล้วก็วิ่งอัดคลิปแต่ละคน
ก็ลงที่มึงอะรอเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยพี่โฟนตกไปแล้ว
ฮะ
แต่พอแบงค์ร่วง
ได้
โอ้ย
เฮ้ย มึงใส่ มึงใส่รองเท้าลุงแล้วยิงแม่นนะเนี่ย รองเท้าผมรองเท้าผม รองเท้าด้วยถุงเท้ากูด้วย เสื้อก็เสื้อกูอีก ดีไม่ใส่กางเกงในกูด้วย ไปหนุ่มไปวิ่งไป เอาที่แม่นก็เอา
ยิงยิงยิง
โฟโฟส่งไป โดนแล้วลูกเนี้ยเฮ้ยเปล่ารองเท้ากูรองเท้ากู ไปว่าขึ้นลูกนี้ไม่ลงครับ แบกขึ้นไม่ขึ้น เกิดอะไรขึ้น ฟาวล์เบอร์เก้าเปานะครับ พยุหะได้เปิดสายบอลนะครับนะส่งมา เบอร์แปดเบอร์แปดโยนออกสามแต้มไม่ถึง ไอ้โฟได้บอลโดนปัดไว้ แยกกันเอง เบอร์สี่ได้บอลส่งไปเจ้ากันเห็นไหมครับลูกนี้ลูกนี้เข้าไปไม่ลง เก็บไม่ได้นะครับใครได้บอลแอดยาวได้บอลนะครับ เปิดจากหลังอยาก quarter สี่แล้วป่ะครับ quarter สี่นะครับ ตอนนี้พยุหะนำอยู่ 57 ต่อ 34 ไปติดตามเพจ เอ้ยใน YouTube ช่อง FEEL GOOD LATYAO นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยพยุหะลุยเข้าไปครับ ดังไหมไม่ดังครับ